กับผมนักเรียนนายร้อยปาราเมศ รัตนลกชั้นปีที่สามตอนสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาสองและที่เจ็ดครับ สวัสดีกำลังพลทุกนายสำหรับวันนี้เป็นอีกวันที่เราได้มาปฏิบัติภารกิจร่วมกัน ต่อไปผมจะออกคำสั่งยุทธการของหมวดปืนเล็กที่หนึ่งของเรา สถานการณ์เนี่ยกำลังฝ่ายข้าศึกข้าศึกเป็นกำลังส่วนหนึ่งของ พันยวที่หนึ่งสองสามมีกำลังประมาณหนึ่งกองร้อย เคลื่อนที่ลุกมาทางทิศเหนือมุ่งสู่บ้านบึงไม้บ้านโคกกระชายและบ้านชะอม เพื่อเคลื่อนที่เข้าสู่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ข้าศึกสามารถเพิ่มเติมกำลังได้หนึ่งหมวดภายในสี่ชั่วโมงจากบ้านห้วยสงครามพิกัด คิว อาร์ สองห้าแปดแปด จากสิ่งบอกเหตุเนี่ยแสดงว่ากองกำลังส่วนนี้จะทำการยึดอำเภอปากพลีต่อไป ต่อไปเป็นกำลังของฝ่ายเรา กำลังฝ่ายเราเนี่ย ร้อยอาวุธที่หนึ่งเป็นความพยายามหลักทางทิศตะวันตกหรือทางด้านขวาตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ สิงหาคม หกห้า บริเวณบ้านเขาปอพิกัด คิว อาร์ สามศูนย์ศูนย์เก้าสามศูนย์ ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งห้าเก้าสามศูนย์ เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต เราเนี่ยจะรับมอบฉากยิงจากทอแปดเอ็ดจำนวนหนึ่งฉาก หมวดปืนเล็กที่สองเป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางทิศตะวันออกอยู่ทางด้านซ้ายตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ สิงหาคม หกห้า ตั้งแต่บริเวณพิกัด สามศูนย์ศูนย์เก้าสามเจ็ด ถึง คิว อาร์ สามศูนย์เจ็ดเก้าสามเจ็ด เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต หมวดปืนเล็กที่สามเป็นหมวดหนุนตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ สิงหาคม หกห้า บริเวณบ้านเขาปอตั้งแต่พิกัด สามศูนย์แปดเก้าศูนย์เจ็ด ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งหกเก้าสามเจ็ด เตรียมการสนับสนุนการปฏิบัติเมื่อสั่ง หมู่ช่างโจมตีที่หนึ่งอยู่ในการควบคุมของกองร้อย ปืนโจมตีที่สามขั้นต้นเข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่หมวดปืนเล็กที่สามหมวดคหกสิบ ด้วยส่วนรวม ภารกิจของเราหมวดปืนเล็กที่หนึ่งเนี่ยเป็นความพยายามหลักตั้งรับทางทิศตะวันตกหรือทางด้านขวา ใน ยี่สิบหก สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ สิงหาคม หกห้า ตั้งแต่พิกัด คิว อาร์ สามศูนย์สามเก้าสามสาม ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งสามเก้าสามสาม เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต การปฏิบัตินะครับ ในความคิดในการปฏิบัติเนี่ยเจตนารมณ์เจตนารมณ์ของผบร้อยเนี่ยต้องการยึดรักษาพื้นที่เพื่อป้องกันและยับยั้งข้าศึกโดยใช้ภูมิประเทศที่ได้เปรียบนะครับ รวมทั้งอาวุธยิงสนับสนุนทำความเสียหายให้แก่ข้าศึกให้มากที่สุดนะครับ เจตนารมณ์ของผมเนี่ยก็ เช่นกันนะครับเพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกครับ กลยุทธ์ของเราเนี่ยหมวดปืนเล็กที่หนึ่งของเราทำการตั้งรับในโดยการวางกำลังนะครับสามหมู่ปืนเล็กเคียงกัน ส่วนนี้จดด้วยนะครับ โดยเนี่ยให้หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งนะครับเป็นหมู่หลักอยู่ย่านกลางหมู่ปืนเล็กที่สองอยู่ทางด้านขวาและหมู่ปืนเล็กที่สามอยู่ทางด้านซ้าย หมู่ปืนกลเนี่ยจะสนับสนุนหมู่ปืนเล็กโดยให้เข้าที่ตั้งยิงทางปีกในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่สองนะครับ การยิงเนี่ยลำดับความเร่งด่วนของอาวุธยิงสนับสนุนนะครับทำการยิงให้กับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งและสอง สามตามลำดับนะครับ ภารกิจของหน่วยรองเนี่ย ส่วนนี้จดด้วยนะครับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเป็นความพยายามหลักนะครับอยู่ด้านอยู่ย่านกลางตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สิงหาคม หกห้า ตั้งแต่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามศูนย์สามแปดสามสาม ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งสามแปดสามสาม เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขตนะครับ หมู่ปืนเล็กที่สองเนี่ยเป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางด้านขวาตั้งรับในเวลาเดียวกันตั้งแต่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามศูนย์สามเก้าสามสาม ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งสามเก้าสามสาม หมู่ปืนเล็กที่สามนะครับเป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางด้านซ้ายตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สิงหาคม หกห้า พิกัด คิว อาร์ สามศูนย์สามเจ็ดสามสาม ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งสามเจ็ดสามสาม เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกนะครับ หมู่ปืนกล เป็นความพยายามสนับสนุน ตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สิงหาคม หกห้า ให้ตั้งยิงทางปีกขวาในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่สอง กจตถเนี่ยอาวุธยิงต่อสู้รถถังนะครับอยู่ในความควบคุมของหมวดครับ ต่อไปคำแนะนำในการประสานทุกหมู่นะครับจะพร้อมต้านทานข้าศึกใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สิงหาคม หกห้า จะทำการรายงานทันทีเมื่อพบข้าศึกในพื้นที่นะครับ ความเร่งด่วนในการดัดแปลงที่มั่น หมู่ปืนเล็ก จัดส่วนระวังป้องกันเฉพาะบริเวณข้างหน้าหมู่ละหนึ่งนาย ถากถางพื้นที่ตรวจการเพื่อหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นทางอาวุธยุทโธปกรณ์และบุคคลให้เรียบร้อยด้วย จัดทำแผนการยิงของหมู่และแผนจุดระยะของทหารดัดแปลงที่มั่นเพื่อความมั่นคง ทุกหน่วยนะครับเน้นย้ำ ระมัดระวังการใช้เสียงและแสงด้วย การช่วยรบ ขบวนสัมภาระของกองพันนะครับตั้งอยู่บ้านหนองสองห้องพิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งห้า สามหนึ่งห้า เก้าห้าศูนย์ ขบวนสัมภาระของกองร้อยนะครับตั้งอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งสี่ เก้าสามเจ็ด นะครับ ขบวนสัมภาระของกองร้อยอยู่ในความควบคุมของกองพัน ต่อไปยุทโธปกรณ์และการบริการนะครับ ต่อปหนึ่งเนี่ยให้ทหารรับประทานอาหารร้อนตามวงรอบเสบียงและสะสมเสบียงพอตามพิกัดไว้ที่กองร้อยหนึ่งวัน ต่อปห้าหรือก็คือกระสุนเนี่ยครับอัตรากระสุนที่ใช้เนี่ยกระสุนปืนเล็กและปืนกลตามอัตรากระสุนปืนฐาน คอเอ็ด เจ็ดสิบนัดต่อกระบอกต่อวันนะครับคอหกสิบ หกสิบนัดต่อกระบอกต่อวัน ต่อไปการส่งกลับสายแพทย์และการรักษาพยาบาล การส่งกลับจะใช้ทางพื้นดินเป็นหลักนะครับ ที่พยาบาลของกองพันตั้งอยู่ที่ขบวนสัมภาระรบของกองพัน ที่พยาบาลของกองร้อยตั้งอยู่ที่บริเวณสัมภาระรบของกองร้อย ที่พยาบาลของหมวดอยู่ที่พิกัด คิว อาร์ สี่หนึ่งหก แปดสามเจ็ด นะครับหรือก็คือบริเวณนี้ครับ เป็นที่ปฐมพยาบาลของหมวดของเรานะครับ การกำลังพล ทุกหน่วยนะครับจะสรุปยอดกำลังพลประจำวันส่งถึงทกร้อยก่อน ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ทุกวัน ต่อไปการบังคับบัญชาและการสื่อสารนะครับทกร้อยเนี่ยตั้งอยู่ที่พิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งหก เก้าสามเจ็ด ที่ทำการหมวดนะครับอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สี่หนึ่งหก แปดสามเจ็ด กรณีที่ตัวผมนะผู้บังคับหมวดไม่สามารถควบคุมการปฏิบัติได้เนี่ยให้รองผู้บังคับหมวด และผบหมู่ปืนกลปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับนะครับ การสื่อสารใช้นปสฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้ตลอดการตั้งรับของเรานะครับ สัญญาณยิงฉากป้องกันขั้นสุดท้ายในเวลากลางวันและในเวลากลางคืนใช้พลุสีแดงสองช่อและหยุดยิงตามคำสั่ง น้ำเรียกขานเนี่ยตัวผมนะครับผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่หนึ่งใช้ทองคำ รองผู้บังคับหมวดใช้ทองคำหนึ่งหนึ่ง ผู้บังคับหมู่ปืนกลใช้ทองมา ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งใช้ทองมีหนึ่ง ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สองใช้ทองมีสอง ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สามใช้ทองมีสาม สำหรับสัญญาณบอกฝ่ายนะครับสัญลักษณ์ผ้าพันคอหน่วยคลิปสีฟ้าเสียงสัญญาณนะครับเราจะถามถามเดินไกลตอบเสาไฟครับ ทัศนสัญญาณถาม ข้าพเจ้าพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยังตอบข้าพเจ้าไม่เข้าใจ อย่าลืมเน้นย้ำกำลังพลทุกส่วนด้วยนะครับ ต่อจากนี้ มีใครสงสัยในส่วนไหนสามารถสอบถามได้ครับ ถ้าไม่มีใดๆสงสัยนะครับขณะนี้เวลา ยี่สิบห้า เจ็ด สามสิบ นะครับขอให้ทุกนายปรับเวลาให้ตรงกันด้วยครับ ผมขอจบ การออกคำสั่งยุทธการเท่านี้ครับขอให้ทุกนายแยกย้ายกันปฏิบัติตามภารกิจครับเชิญครับ